เอ๊ะแย่แล้วเนี่ยมันมันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมฉันถึงควบคุมตัวเองไม่ได้เฮ้ยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย โอ้แย่แล้วแย่แล้วเราจะทะเลาะกันแล้วเนี่ยแย่แล้วใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยพวกเราด้วยตอนนี้พวกเราขยับตัวไม่ได้เออช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยมันมันร่างกายมันขยับไม่ได้แย่แล้วเอาเอาเอาใส่กันแล้วเอาเออ เออเออขอโทษครับขอโทษครับเอ้ยช่วยฉันด้วย
ไม่เอานะเจ้าหมีมันเต็มแล้วเนี่ย
อ่า เอานี่ด้วย เอานี่ด้วยเอาอันนี้ด้วยอ่าเอาอันนี้ด้วยไงฉันบอกให้เอาอันนี้ด้วยอ่า
มันเต็มตะกร้าแล้วเนี่ยฮะ
เอาไอติมไปด้วยเอาไอ้ด้วยดิเอาไอติมไปด้วยจะกินไอติมออกไปด้วย
แกเอาพิดิกีไปกินก่อนไหมฮะเนี่ยพิดิกีเนี่ยเออ
ไอ้ รอด้วยสิ อะไร ไหนเพดิกีเพดิกีมันอาหารมนุษย์ไม่ใช่อาหารหมีแกแกต้องกินเองเท่านั้นเข้าใจไหมนี่แกเอาเพดิกีไปด้วยละกันนะยกไปยกไปยกไปอันนี้เอาไปทั้งแผงเลยป่ะนี่ คือ เอาไปด้วย
นี่เจ้าหมีจะบ้าเหรอฮะมันเยอะไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
รอด้วย เอาไปทั้งแผงเนี่ยเอาไปให้หมดเลยเนี่ยเอาไปให้หมดเลยเพดิกีเนี่ย
แล้วอีกอย่างนะเพดิกีอ่ะมันอาหารหมีไม่ใช่อาหารคน
เอาไปให้หมดเลย เอาไปให้หมด มันอาหารมนุษย์นะเธอนี่แกเอาเพดิกีไปด้วยเลยนี่เป็นไงเนี่ยเอาเพดิกีไปให้หมดเนี่ยเอาไปให้ทั้งร้านเลย
โอ้ยฉันไปคิดเงินก่อนเล่าเออเออทั้งหมดนี่เท่าไหร่เหรอครับ
เอ่อทั้งหมดเนี่ยห้าล้านบาทครับ
ฮะ ห้าล้านบาทเลยเหรอทำไมแพงจังเลยอ่ะ
เอาเซเว่นอัพเอาเซเว่นอัพด้วยเซเว่นอัพ
นี่เจ้าหมีพอได้แล้วนี่เขาคิดเราราคาห้าล้านบาทเลยนะเนี่ย
อะไร ฮะทำไมมันแพงจังห้าล้านบาททำไมมันแพงจังฮะ
อ๋ออ๋อก็เมื่อกี้คุณไปยกอะไรมาไม่รู้ทั้งแผงเลยอะมาด้วยกันเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าเสียหายเข้าใจไหมครับถือว่าคุณซื้ออันนั้นไป
อ่ะอ่ะ อ่ะ
อะไร
แล้วทั้งหมดห้าล้านบาทครับจ่ายมาเลยครับ
แต่ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะเจ้าหมีมันเป็นคนโยกออกมาเองอ่ะ
นี่อะไร นี่ฉันอุตส่าห์หาเพชรดีให้แกกินเลยนะนี่นี่นี่แล้วแกมีนี่ไหมฮะคนขายมีน้ำยาปลูกผมไหมน้ำยาปลูกผมขี้สูอ่ะเออแบบว่าเนี่ยเจ้าบอดี้ต้องการปลูกผมเข้าใจป่ะต้องใช้น้ำยาปลูกผมให้เหมือนหมาขี้สูอ่ะแอบให้ขนดกๆเลยเนี่ย
อ้าว มีน้ำยานี่ไหมครับน้ำยาพุดเดิ้ลนะครับคือเจ้าหมีขนไม่ปุยเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมีมีครับมีทุกอย่างเลยครับอ๋อ
อะอะไรนะ นี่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 มีน้ำยาแมวสฟิงไหมที่แบบว่ามีขนน่ะเนี่ยเนี่ยเหมือนแมวสฟิงเลยเนี่ย
อ๋อมีมีครับมีครับเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณหลบไปก่อนครับคุณอย่าเพิ่งซื้อของนะผมผมผมรู้สึกผมควบคุมตัวเองไม่ได้คุณ
เออ
คุณคุณหลบไป
นี่เป็นอะไร
เป็นอะไรอ่ะ
ก่อนผม
เป็นอะไร
ผมควบคุมตัวเองไม่ได้คุณคุณหลบไปก่อนคือแย่ด้วยผมผมควบคุมตัวเองไม่ได้จริงๆครับคุณ
อะไร
ว้า
คุณหลบแย่ผมไม่ไหวแล้วอย่าคุณคุณหลบหลบหลบ
ยกบเร็วเจ้าหมีกบเร็ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หลบก่อนหลบก่อน
ช่วยด้วย
นี่มันอะไรเนี่ยเจ้าหมีเขาเป็นบ้าไปแล้วเนี่ยแกไม่จ่ายตังค์เขาอะแกไม่จ่ายตังค์เขาอะเออ
คุณคุณ คุณ คุณไม่ไม่ทำไม ทำไมฉันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ไม่ใช่มันไม่ใช่เพราะฉันเท่านั้นเป็นเพราะแกแหละแกเอาน้ำยาพุดเดิ้ลมากินเองนี่นะแกเป็นเพราะแกแหละ
แกนั่นแหละเอาพิธีกีมาให้คนกินได้ยังไงอะไปเร็วไปหลังร้านดีกว่าเร็ว
หลบก่อน
อาหารคน
เร็ว
หลบก่อนช่วยผมด้วยเดี๋ยวหลบ
ไม่ได้ยังไงฮะมันแย่งอาหารนี้
ไปแล
หลบหล้บ
ว
ไอ้รอด้วยขนมมาแป๊บนึงไอ้ ขนม
ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
ขนมเอาขนมไปด้วย
เอาเอาเดี๋ยวเอาตังค์มาก่อนเอาตังค์มานี่แน่ยิงคุณก็เลยนี่แน่เธอยิงเลยนี่แน่เอาขนมเอาตังค์มาเอาตังค์มาเดี๋ยวนี้
ไอ้ ไอ้
เฮ้ยเขายังชั่วหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะไอ้นี่นี่ระวังรถรถมันมาแล้วระวังรถรถมันมาแล้ว
ฮะ โอ้ ยไปไป อะไรอ่ะผู้คนเป็นอะไรกันหมดเนี่ยเจ้าหมีเออ
อะไรนี่อ่ะอ่ะได้ได้ได้รถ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 
เอา
รถรถมันกำลังจะมารถมันกำลังจะมาอีกแล้วไป
เพนแล้วเพนแล้ว
รถมาแล้วไป ไปช่วยด้วย
มาแล้วเจ้าหมีแล้ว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 
ช่วยด้วย
เอ อเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ใครอ่ะ
อุ้ย
ไอ้ใครอ่ะแล้วมาตัดต้นไม้ทำไมดิแกแกมาตัดต้นไม้บ้านฉันทำไมฮะ
อุ้ย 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 อ่า
นั่นน่ะดี
นี่รีบตัดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ
ใช่เล่น Minecraft เหรอฮะ
เออ
เออ
อร่อยเออนี่เล่น Garry's Mod ไม่ใช่ Minecraft นี่พวกคุณนะพวกคุณไม่อยากตายอ่ะพวกคุณอ่ะรีบหนีเข้าบ้านไปเลยเข้าใจไหมเอ้ยเอ้ย
อะไรมาขู่กันได้ยังไงแกมาตัดต้นไม้ฉันต้องให้ฉันว่าแก
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ใช่ใช่นี่มันบ้านเรานะเออนี่มันสวนบ้านเราด้วยเออเออ
ก่อนดิอะไรอะไรฮะฮะแล้วนี่อะไรเนี่ยไปไป
นี่
เออ
เดินเดินมาเหวี่ยงขวาน
หลบไปหลบ
เออ
ด้วย
ไป
เออเอ
ถ้าไม่อยากตายออกไปจากเมืองนี้ออกไปเออ
อเจ้าหมี เออเอาเปิดประตูสิเจ้าหมีเปิดประตูสิเออเออเออ
นี่แหละไป หลบ
เข้ามาเร็วๆสิ
เออ
เฮ้ยรีบยกทีวีมาไว้ตรงนี้เร็วๆเร็วๆ
นี่ฉันก็ยกอยู่ไงนี่แกไม่ช่วยยกเลยเนี่ยเออ
อะไรอ่ะนี่แกแกเป็นคนรับใช้ฉันแกเงียบๆไปเลยไปเดี๋ยวฉันสั่งแกทำเท่านั้นเข้าใจไหม
นี่ เน่เจ้าหมีถ้าแกพูดอย่างนี้นะฉันจะไม่ให้อาหารแกเล่าฉันจะไม่สั่งของจาก Shopee มาด้วยแล้วก็ลาซาดุ้งด้วยเข้าใจไหมเออ
อะไร จะมาลาซาดุ้งจะมาช็อปเปอร์อะไรได้นักหนานี่ฉันสั่งเองก็เป็นเธอนี่แค่ฉันขโมยตังแกมาสั่งฉันก็ได้ของแล้วบอกไว้ก่อนเลยแต่ฉันไม่อยากทำเป็นพวกแกแหละแกต้องทำทุกอย่างให้ฉันนี่แกแกเป็นทาสฉันแล้วเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นแกต้องอำนวยความสะดวกให้ฉันด้วยเข้าใจป่ะฮะ
นี่แกยังไงแกก็สั่งไม่เป็น เค เอฟ ซี แกยังสั่งไม่เป็นเลยฮัลโหลสวัสดีครับแกไปพูด
นี่
Good Morning เฉยเลยอะฮะเออ
อะไรฉันไม่พูดอะไรจะจักก็พูดแล้วเข้าใจไหมฮะเข้าใจหรือเปล่าฮะ
เออแต่ว่าแต่นะ คนทั้งเมืองเป็นอะไรกันหมดเนี่ยมาไล่ล่าพวกเราเนี่ยฮะ
เขาเห็นแกเป็นอาหารหรือเปล่าแกหน้าเหมือนลูกชิ้นแหละลูกชิ้นโอเด้งด้วยเด้งดึงเด้งดึง
โอ้โห นี่ถ้าฉันหน้าเหมือนโอเด้งนะแกก็เหมือนเยลลี่แบร์แหละ <laughs>
นี่แกล้อเลียนฉันใช่ไหมฮะ
เน่แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เวลามาทะเลาะกันนะเราต้องแก้ปัญหาหรือว่าที่คนเขาเป็นอย่างนี้กันเป็นเพราะสัตว์ประหลาด Trevor หรือเปล่าอ่ะเจ้าหมี
อะนี่มันยังจะไม่จบกับ Trevor อีกเหรอเนี่ยอะไรนักหนาเนี่ย Trevor นี่นี่แกถ้ามันจะมาทั้งทีทำไมมันไม่มาแบบเป็นมิตรบ้างไม่เข้าใจเลยไอ้
เน่ถ้ามาเป็นมิตรเนี่ยก็ไม่สนุกอะสิเน่จะไปแก้ปัญหากันมะเราต้องไปกู้โลกกันก่อนนะ
เจ๊ง จะกู้อีกเหรอนี่แกแกกู้ฉันมากี่บาทแล้วเนี่ยไอ้ไอ้ก็กู้ก็กู้ก็กู้นี่คืนบ้างไหมเนี่ยเอาชีวิตจริงมาคืนบ้างเร็วเร็ว มาคืนอย่างนี้เลย
เน่อย่าไปถามฉันไปถามนู่น
ถามไหน
ถามนายกอะ
นี่ตากล้องแกแกก็ยืมตังค์ฉันแกคืนมาเดี๋ยวนี้เลยเร็ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบ
ขัด
เร็ว
คืนให้เลย
ก่อน
เร็วเร็ว
เอาละทุกหน่วยวันนี้แหละเราจะจัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาด Trevor ตัวนี้ทุกหน่วย พร้อมยิงจัดการมันจัดการมัน ฆ่ามัน <laughs> ถล่มด้วยทุกสิ่งที่เรามีถล่มมันทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง ยิงแก เออ เออ
นี่เจ้าไม้เสียบหมีตามฉันมาดีๆนะฮะ
ไอ้นี่แกเรียกฉันดีๆไอ้เจ้าลูกชิ้นปิ้งแกเอาไปลูกชิ้นปิ้งเสียบไม้ไงเนี่ยไม่ว่าฉันไม้เสียบหมีได้ยังไงฮะ
เอ้าก็แกเหมือนหมูย่างเลยอ่ะหมูหันย่างแต่ว่าเป็นหมีหันย่างอ่ะ
แกจะบ้าเลยไงใครเป็นหมูย่างฮะ
เงี้ย
ไอ้ไม่ใช่เป็นหมูย่างซะหน่อยถ้าแกเรียกฉันว่าหมูหันว่าไปอย่างไงฉันหมูย่างที่ไหนฮะเดินตามมานี่
เดินตามอะไรเราเรารออยู่ไม้กวาดเนี่ยฮะเจ้าหมูปิ้งเงมาเร็ว
ฮะ อะไรใครเป็นหมูปิ้งนะแกต่างหากเป็นลูกชิ้นปิ้งไอ้ลูกชิ้นปิ้งนี่ไงลูกชิ้นปิ้งจมูกโต
โอ้ยมาเร็วๆเธอหน้ามาเราจะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์กันแล้วเนี่ย
ดูดูดูลูกชิ้นปิ้ง
เดี๋ยวเราจะไปฮอกวอตส์กันแล้วนะจึ๊บ
เร็ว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  ฉันอะแฮร์รี่แกเป็นแฮกิบบอกไว้ก่อนเลย
แฮกิตอะไรโอ้นี่แกบูลลี่แฮกิตเหรอโอ้ยฉันเจอสัตว์ประหลาดแล้วข้างหน้านี่ไง
อ้า
ยิงมันยิงมันนี่นี่นี่แหละ
จะปลา ยิงมันตู
โอ้ยมันกระทืบมันกระทืบว้า
ตู
นี่นี่
Oh my god.
นี่เลยโอ้ยไม่กวาดฉันไม
ยิงมัน่
ฉันล่วงแล้วอ่ะ เง โอ้ยเกือบไปแล้วดีนะที่ฉันมีพลังแรงโน้มถ่วงฮ่าฮ่าตกลงมาไม่เป็นไรเจ๊เจ๊เจอ
ไอ้นี่นี่แก
อะอะ
อ่า
อะไรเจ้าหมี
อะไรมันเนี่ยฮะล่วงมาเนี่ยฮะ
อ๋ออ๋อ
อ้าวแล้วเนี่ยมาเต้นทำไมเนี่ยฮะ
อ๋อ คือคือคือฉันฉันฉันไม่ได้เต้นนะเจ้าหมีฉันไม่ได้เต้น
นี่แกเป็นอะไรเนี่ยฮะล้อเลียนฉันหรือไงไงฮะมาเต้นโชว์ฉันเนี่ยนี่ไงดันเลย
นี่แกจะดันฉันออกซีนทำไมเนี่ยฉันไม่ได้ซีนเลยเนี่ยเห็นมาเออ
นี่ ฮะ แกก็เดินเข้ากล้องมาสิเออแกเป็นอะไรของแกเนี่ยอยู่ดีมาเต้นเนี่ยฮะเป็นอะไร
ฉันฉันไม่รู้ว่าฉันควบคุมตัวเองไม่ได้อยู่ๆมันก็เต้นเองอ่ะ
อะไรอยู่ๆมันก็เต้นเองได้ยังไงฮะนี่แกผิดปกติตรงไหนรู้ป่ะเนี่ยฮะหรือว่าเป็นลูกชิ้นโอเด้งเนี่ยเด้งเด้งดึงเนี่ยไอ้แล้วจะมาหยิบขวานทำไมเนี่ยฮะ
นี่อ่ะ จะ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 มีจะจะหมูปิ้งหนีไปเจ้าหมูปิ้ง
นะเปิดไฟโชว์เลยอ่ะไอ้ไอ้
จะจะมี ฉันฉันคุมตัวเองไม่ได้เจ้าหมีฉันคุมตัวเองไม่ได้อ่ะ
ไม่ ไอ้ไม
เออฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจอ่
่แกอย่ามาฆ่าฉันนะ ย เอ้ยถือขวานมาทำไมเนี่ยไม่เอาอ่ะ
ฉันอยากเล่น Minecraft เจ้าหมีฉันอยากเล่น Minecraft
อ้า อ้า ไอ้นี่
ฉันคุมตัวเองไม่ได้อ่ะ
นี่ หยุด ถ้าแกตีฉันนะ แกจะโดนกระทะฟาดแน่บอกไว้ก่อนเลย
ฉันไม่ได้ตีฉันคุมตัวเองไม่ได้เจ้าหมีจริงๆนะเนี่ยเนี่ยนะเนี่ยนะ
ไอ้นี่มันของแข็งนะ
นี่นี่เนี่ยอะไร
นี่แน่
แย่แล้วแย่แล้วสัตว์ประหลาดบุกงะนี่เจ้าหมูปิ้งช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะฮะเนี่ย
ไป ใครจะช่วยแกไม่มีใครช่วยแกหรอกไป
ไอ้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 
นี่แน่ อีนางนี่แก แกทำให้ฉันโมโหนะแกต้องเจอฉันแน่ น้อยแน่แกแกต้องเจอหมัดปืนกลอย่างยืดยา ดีเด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  ไม่มีใครจะสู้กับฉันได้แน่นอนเพราะฉันคือลูหมี
จัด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 งัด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 จัดจัดจัด
ไอ้นี่แกแกหยุดเต้นหน่อยไม่ได้หรือไงอะฮะ
จัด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  มันหยุดเต้นไม่ได้อะเนี่ยดูสิเนี่ยฉันหยุดเต้นไม่ได้จริงๆอะนะดูแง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 จักจักจักอ้าว
ไป ไปไกลไป
เดี๋ยวจัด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 ช่วยฉันด้วยสิ
ยังอีก